สวัสดีครับพบกับคลิปสั้นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ ไม่ได้มาอะไรครับบางคนสงสัยครับว่า เวลาเรา add เพื่อนไปเนี่ยครับ ก็ เวลาเรา add เพื่อนไปครับ บางคนก็สงสัยครับว่า เพื่อนนะครับ ถ้าเราอยาก add คนดังใน YouTube ครับ แล้วเรามัน add ได้ไงครับ ชื่อครับวันนี้ผมจะมาแนะนำชื่อครับ มีแค่3คนครับ1ครับพี่คัชชาครับ2ครับพี่นิว3พี่แป้งนะครับ ครับถ้าใครอยากรู้ชื่อแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ชื่อแรกก็พี่คัชชาก่อนนะครับ ก็ M ทีมตามผมเลยนะครับ ครับชื่อพี่คัชชาครับกดเข้าไปครับ ก็จะเจอครับ คัชชานะครับ นี่ครับพี่คัชชานะครับ เจอเลยนะพี่คัชชาครับ แต่ถ้าใครไม่เชื่อครับก็ เนี่ยครับเพื่อนพี่คัชชาก็มีครับ นี่ครับ ก็ นี่นะครับก็ใครอยากแต่งก็แว่นตานะครับ ขาดไม่ได้ครับหัวผมสีแดงครับ ผมคะชาเอง ครับ ผมนี่เป็นกลุ่มที่ทำออกมาแบบขายเสื้อกางเกง รูบัคเข้า เราทำเอง XI นะครับ ครับต่อไปครับ พี่แป้งนะครับพี่แป้งนะครับ พี่แป้งครับก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ สำหรับพี่แป้งนะครับ ก็ Z B I G ไม่น่าครับว่าพี่แป้งอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆครับก็ลองดูครับ ถ้าไม่เจอก็แสดงว่าพี่แป้งเปลี่ยนชื่อไปแล้ว ครับ นี่โอ้โหยังเจอครับพี่แป้งครับ โอ้โหนี่ครับพี่แป้งครับ ก็นี่ครับพี่แป้งครับ ก็จะชุดก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้พี่แป้งนะครับ ว้าว เพื่อนผมมาชื่อว่าพีพีอีกแล้วครับ ลองแอดดิ เพื่อนผมชื่อว่าพีพีอีกแล้วครับ บอกว่า พี่แป้งมันเปลี่ยนชื่อไปแล้วอ่ะเอาชื่อจากไหนก็ไม่รู้ ครับก็พิมพ์ตามนี้ครับส่วนต่อไปครับเดี๋ยว ผมพาทัวร์ก่อน พาทัวร์พี่แป้ง ก็จะมีคนกับพี่แป้ง ไปมากครับ ครับ ต่อไปครับ พี่นิวครับ พี่นิวครับ พี่นิว พี่นิว
พี่นิว เย้
พี่นิวนะครับ พี่นิว พิมพ์ตามนี้นะครับ ต้องแบบนี้
พี่นิวครับ เย้เย้
แล้วก็ M ครับ ก็จะเจอพี่นิวครับ ครับ นี่ครับ พี่นิวครับ โอ้โห ครับ ก็ add เพื่อนไปเหมือนเดิมครับ add ครับ ใครสำหรับใครอยาก add YouTuber ก็ไป add ได้นะครับ ไม่รู้ครับว่าเขาจะตอบรับมาหรือเปล่าครับ ว่าเขาจะตอบรับมาหรือเปล่าครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ก็ลงคลิปใหม่แล้วนะเฮ้ย